Google เปิดตัวทะเลลิงก์สายเคเบิลที่เชื่อมต่อระหว่างไทยและออสเตรเลีย เพื่อยกระดับในการเชื่อมต่อดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและทั่วโลก อีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์ของ Google นะครับ นั่นก็คือทะเลลิงก์ซึ่งชื่อนี้มีคำภาษาไทยนั่นก็คือทะเล และคำว่าลิงก์เป็นตัวแทนของการเชื่อมต่อ โดยจะขยายสายเคเบิลที่เชื่อมต่อโปรเจกต์ Australia Connect เมื่อปีที่แล้ว โดยการเชื่อมต่อนะครับเป็นลักษณะสายเคเบิลใต้น้ำสายใหม่ ที่สร้างเส้นทางใหม่ที่หลากหลาย จากประเทศไทยผ่านมหาสมุทรอินเดีย ฝั่งตะวันออกของช่องแคบซุนดา ซึ่งปัจจุบันมีสายเคเบิลใต้น้ำจำนวนมากวางอยู่บนเส้นทางนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเป็นเส้นทางเชิงกลยุทธ์ที่จะช่วยบูรณาการศูนย์ข้อมูลและภูมิภาคคลาวด์ในอนาคตของประเทศไทยเข้ากับเครือข่ายทั่วโลก ซึ่งนอกจากสายเคเบิลใต้น้ำอย่างทะเลลิงก์นะครับ ทาง Google มีแผนประกาศสร้างศูนย์กลางการเชื่อมต่อแห่งใหม่ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย และภาคใต้ของประเทศไทย โดยมีการลงทุนในเชิงกลยุทธ์ เพื่อรองรับการเชื่อมต่อในระดับภูมิภาคในอนาคต เร่งการส่งมอบบริการดิจิทัลและ เอ ไอ ขั้นสูง ผ่านการเปลี่ยนสายเคเบิล การ cache เนื้อหาและความสามารถในการวางเซิร์ฟเวอร์ร่วม ศูนย์กลางในการเชื่อมต่อเมนดูราจะสร้างจุดเชื่อมต่อที่หลากหลาย และในส่วนของภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางสายเคเบิลใต้น้ำที่สำคัญ โดยทาง Google ร่วมมือกับ เอ ไอ เอส เพื่อติดตั้งและใช้ประโยชน์จากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่น สำหรับประโยชน์ในประเทศไทยของทะเลลิงก์นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ช่วยยกระดับการเชื่อมต่อและความยืดหยุ่นในประเทศไทย ที่มีการใช้งานร่วมกับศูนย์ Google Cloud ของ Google ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ โดยจะช่วยขยายเครือข่ายและขีดความสามารถในการประมวลผล และเป็นประตูสู่ดิจิทัลที่สำคัญสำหรับนวัตกรรมคลาวด์และ เอ ไอ ยุคใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็มี บี โอ ไอ คนดีคนเดิมนะครับที่มาสนับสนุน Google ในประเทศไทย และส่งเสริมการเติบโตเศรษฐกิจในประเทศ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change the world กับเรา NEOTECH_THAILAND.